เรากำลังก้าวสู่ในยุคของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เมื่อทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานต่างๆ กับการประมวลผลภาษาไทย เช่น ตัดคำ วิเคราะห์ไวยากรณ์ วิเคราะห์คำอ่าน วิเคราะห์ความคิดเห็น วิเคราะห์ภาพและวิดีโอ เข้าใจและสร้างเสียงพูดภาษาไทย ตลอดจนสร้างแชทบอท หากคุณคือนักพัฒนาผู้ประกอบการบริษัท SME ที่มีจินตนาการสร้างสรรค์อยากพัฒนาแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็ว และไม่มีค่าใช้จ่าย ให้ AI for Thai เป็นผู้ช่วยของคุณ ด้วยบริการที่พร้อมใช้ทั้งในภาคธุรกิจการให้บริการ แชทบอทเพื่อโต้ตอบคำถามให้บริการแก่ลูกค้าแทนพนักงาน
สวัสดีค่ะ จิบจิบพร้อมให้บริการแล้วค่ะ
โลจิสติก บริการวิเคราะห์ใบหน้าจากภาพพนักงานขับรถ เพื่อลดอัตราความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุ การแพทย์ใช้ AI มาวิเคราะห์แนวโน้มความเสี่ยงของโรคต่างๆ และการท่องเที่ยวสามารถใช้ AI แปลภาษาและวิเคราะห์รูปต่างๆ จากภาพถ่าย AI for Thai แพลตฟอร์ม AI สัญชาติไทย ด้วยจุดเด่นที่เข้าใจความเป็นไทย พร้อมใช้ ง่ายต่อการใช้งาน